บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ เข้าวงการตั้งแต่ยังเด็ก เปิดประวัติหญิงจุฬาลักษณ์ ก่อนจะจากไปอย่างสงบ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสะเทือนวงการบันเทิงสำหรับวันนี้ เมื่อล่าสุด หญิงจุฬาลักษณ์นั้นได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบ หลังจากที่เธอนั้นต้องต่อสู้กับมะเร็งเต้านม สำหรับหญิงจุฬาลักษณ์นั้นเป็นนักแสดงที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปี แจ้งเกิดจากการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเพียงสิ่งเดียวของกบทรงสิทธิ์ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักจากการเล่นละครเรื่องแรกทอฝันกับมาวิน และมีผลงานภาพยนตร์ติดต่อมามากมาย หญิงมีชื่อจริงว่าจุฬาลักษณ์ อิสมาโลน ชื่อเดิมคือจุฬาลักษณ์ กฤติยารักษ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางด้านชีวิตครอบครัวนั้นได้แต่งงานกับเดวิด อิสมาโลน และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องแองจี้ มีความสามารถเป็นนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตติ้งของประเทศไทย ขอร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของหญิงจุฬาลักษณ์ด้วยค่ะ